lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 15 อันดับตัวละครหญิงในเกม Honkai Star Rail ที่มียอดวิว trailer สูงที่สุดในเกมนะครับ เพราะตอนนี้เกม Star Rail เนี่ยก็เปิดให้บริการมาได้ปีกว่าๆแล้ว ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาเช็คความนิยมของตัวละครผ่านทาง PV Trailer กันว่าตัวละครไหนทำยอดวิวได้สูงที่สุด เพราะ trailer เนี่ยเป็นหนึ่งในคอนเทนต์หลักของเกมค่ายนี้เลยนะครับ ตัวละครทุกตัวเนี่ยโอ้โหบอกเลย trailer นี่สมมงเกือบทุกตัวแต่แน่นอนคุณภาพก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันดีกว่าว่า 15 ตัวละครหญิงนี้มีตัวอะไรบ้าง และยอดวิวเท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าแน่นอนว่ายอดวิวมันก็ไม่ได้วัดอะไรได้ทั้งหมดขนาดนั้นนะ บางตัวยอดวิวเฟ้อพุ่งขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีปัจจัยอื่นนอกจากความนิยมก็ได้ แต่มันก็บอกได้บางอย่างแหละ อย่างน้อยๆเนี่ยก็บอกได้ว่าคนสนใจ และกดคลิกเข้ามาดูวิดีโอของตัวละครตัวนี้เยอะกว่าตัวอื่นนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นตัวละครหญิงอย่างเดียวเท่านั้นก่อน และถ้าเกิด feedback ดีมีคอมเมนต์บอกว่าอยากดูตัวละครชายเดี๋ยวจัดให้ต่อนะครับ ก็มาดูกันเลยว่ามีตัวอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้ถ้ากดยังไม่ได้กดนะครับผม และฝากผู้สนับสนุนของเราเอาไว้ด้วยสักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Term Game บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden Term Game มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Term Game เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ โอเค ทั้ง 3 เกมของค่าย HoYoverse ทั้ง Genshin Star Rail และ Zenless Zone Zero ก็สามารถเติมจาก Golden Term Game ได้หมดเลยนะครับ เติมไวปลอดภัยมากๆนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่อันดับที่ 15 นะครับ ก็คือเจดนั่นเองนะครับ ยอดวิวมีถึง 1.6 ล้านครั้ง และคลิปเพิ่งลงไปเมื่อ 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเองเท่านั้น เจดเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ IPC นะครับแผนกกลยุทธ์การลงทุน 1 ใน 10 คนหัวใจหินเฮ้ยซึ่งหินศิลาของเจดก็คือหยกตีตราทรัพย์ อย่างที่ได้เคยพูดไปเกี่ยวกับในเรื่องตัวละครนี้ว่ามีความลึกลับมากๆว่าสเกลพลังนั้นอยู่ระดับไหนนะพอดูจะสร้างปาฏิหาริย์หลายอย่างให้เกิดขึ้นได้ แล้วเปลี่ยนกับอะไรบางอย่างที่ก็ดูเกินเชื่อเหมือนกัน ซึ่งตัว trailer ของเจเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหทำมาเอาใจคนกลุ่มเฉพาะนะที่ชอบโดนกระทำรุนแรงใส่เพราะเจ๊เจนี่คือฟาดแส้ใส่รัวๆแถมใน trailer เนี่ยมีตัวแทนเป็นกิกกี้ตัวหนึ่งเป็นทหารที่โดนเอามานั่งเป็นเก้าอี้โดนทรมานต่างๆนานาทั้งเหยียบทั้งหวดทั้งฟาดโอ้โหคนชอบสายนี้เนี่ยน่าจะเยอะนะฮะมันเป็นสายเฉพาะกลุ่มแหละแต่ว่าโอ้โหบอกเลยคือถ้าเป็นสายเนี่ยชอบแน่ๆนะคือดูจากยอดวิวที่พุ่งมาเร็วมากบวกกับความสวยของเจ๊เจด้วยก็เลยทำให้ PV อันนี้ยอดวิวได้ถึง 1.6 ล้านภายใน 3 สัปดาห์เท่านั้นนะครับ ต่อไปตัวละครที่2แล้วอันดับที่ 14 ก็คือ Firefly นะครับต้องว่าเรื่องของยอดวิวเนี่ยระยะเวลาเนี่ยมีผลพอสมควรเพราะฉะนั้นตัวที่เพิ่งออกเนี่ยจะมีความเสียเปรียบนิดหน่อยกับตัวเก่าๆนะ Firefly เนี่ยก็เป็นสมาชิกกลุ่มนักล่าเซรลอนที่สวมชุดเกราะกลไกเรียกว่าแซมในการต่อสู้ และภายในชุดเกราะนั้นก็เป็นสาวน้อยสุดน่ารักนางเอกตัวจริงหมายเลขหนึ่งในเกมตอนนี้นะแล้วก็เป็นตัวละคร meta มากๆด้วยนะโอ้โหเก่งทั้งในเกมนอกเกมเก่งทุกที่นะฮะฉาก cutscene นี่คือนางเอกแน่ๆนะในเนื้อเรื่องหลักของเมืองเพนคอนี่ เพราะฉะนั้น Firefly นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวมาแรงที่อันดับ PV เนี่ยก็ชัดเจนมากๆว่าเดือนเดียวเท่านั้นทำยอดวิวไปได้ถึง 2.3 ล้านวิวทีเดียว คือคนอวยเยอะมากๆทั้งในและต่างประเทศเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ มาดูอันดับที่ 13 กันดีกว่า ก็คือ Fu Xuan ที่ยอดวิวใกล้เคียงกันคือ 2.6 ล้าน แต่ว่า Fu Xuan ใน trailer ออกมาตั้งแต่ 10 เดือนที่ผ่านมานะครับ อันนี้อยากจะเน้นว่าน้อง Firefly เนี่ยมาเร็วมากๆนะ เพราะแค่ 1 เดือนนะยอดวิวเกือบเท่า Fu Xuan ที่เปิดมาแล้วถึง 10 เดือนนะ เป็นผู้นำของ Divination Commission แห่งเมืองเซียนโจนะ เป็นตัว save ทีมสายอนุรักษ์ที่มีแล้วเนี่ยชีวิตในเกมอย่างสบาย ที่มีทำให้ตายสุดเท่ที่เพิ่งติดอันดับไปในคลิปนั้นไป คลิปนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ ซึ่งใน PV อันนี้เนี่ยของ Fu Xuan มันจะมีฉากหนึ่งที่ชิงเชเดินมาสะดุดล้มไถพื้น ฉากนั้นคือฮามากแย่งซีนสุดๆ แสดงความสัมพันธ์ของ2ตัวละครนี้ได้อย่างดีนะฮะ และนอกจาก PV เท่แล้วเนี่ย Fu Xuan เนี่ยก็มีความสวยความน่ารักความเท่รวมอยู่ในตัวเดียวเลยนะ ถึงแม้จะไม่ได้ไปสุดทางใดทางหนึ่ง แต่ว่าเรียกได้ว่ามีทุกอย่าง ยอดวิวตอนนี้ก็เลยอยู่ที่ 2.6 ล้านวิวนั่นเองนะผ่านมาแล้ว 10 เดือนนะฮะ พอเราเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นครับ ไปต่อที่อันดับที่ 12 ก็คือน้อง 7 มีนา March 7 นั่นเอง เด็กสาวที่ครั้งหนึ่งเคยหลับไหลอยู่ในน้ำแข็งนิรันดร์และไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอดีตเลย ไม่มีความทรงจำเลยนะครับ จะเรียกเป็นนางเอกอีกหนึ่งคนในเกมก็น่าจะได้สำหรับมาร์ชของเรา คนนี้เนี่ยไม่น่าจะต้องบรรยายอะไรมาก เพราะเจอหน้าบ่อยแล้วก็เป็นตัวละครแจกฟรีอยู่แล้วนะครับ โดย character สาวน้อยสุดร่าเริงผมสีชมพู คอยตบมุกโบ๊ะบ้ากับเราอยู่ตลอดบางทีก็ดูเป็นเหยื่ออารมณ์ให้กับตัวละครหลักของเราเนี่ยขยี้บูบี้เหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งความพิเศษใน PV ของ March เนี่ยก็คือเป็น trailer PV ที่มีอายุเยอะที่สุดในการจัดอันดับครั้งนี้คือถูกปล่อยออกมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วเลยนะครับ ถ้าจะไม่ผิดคือปล่อยออกมาก่อนเกมเปิดให้เล่นด้วยซ้ำแล้วก็ได้ยอดวิวไปถึง 3.1 ล้านวิวนะเป็นอันดับที่ 12 ในคลิปนี้นะครับ อันดับที่ 11 ครับ ก็คือ Black Swan ผู้เก็บความทรงจำแห่ง Garden of Recollection นักทำนายผู้ลึกลับและสวยสง่าสุดๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งเดอะแบกในเนื้อเรื่องเพนคอนี่เนี่ยก็ว่าได้ เพราะช่วยเรามาเยอะมากๆ แถมจังหวะที่ย้อน loop ซึ่งเป็นหนึ่งหัวใจหลักสำคัญของเนื้อเรื่อง ซึ่งถ้าคนที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยก็จะโดน spoil ไปนะ <laughs> แต่มั่นใจว่าส่วนใหญ่น่าจะเคยเล่นไปแล้วล่ะ ก็คือ save ทั้งทีมเราได้เลยไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียวเท่านั้น Black Swan เนี่ยมีพลังในการดูความทรงจำของคนนี้ได้ และดูเหมือนจุดประสงค์หลักในชีวิตของเธอเนี่ยก็คือเก็บความทรงจำใหม่ๆนั่นเองนะ เห็นใครที่มีความทรงจำที่น่าสนใจ หรือมีโอกาสจะไปพบปะกับสิ่งน่าสนใจเนี่ยเธอก็จะติดตามคนนั้นไป ใน gameplay เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัว key หลักสำคัญของทีม DoT เลยคือมีกับไม่มีเนี่ยต่างกันมาก ใน PV ครับก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลย ยังก็ดูหนังแนวไล่ล่า horror นิดหน่อยนะครับ Black Swan เนี่ยก็เป็นสายเจ๊งานดีอีกหนึ่งคนในเกมเลยทำให้ Black Swan เนี่ยทำให้วิวไปถึง 3.2 ล้านวิวเลยนะฮะในเวลาเพียง 5 เดือนนะครับผม อันดับที่ 10 ครับ ต้องบอกว่ายอดวิวเนี่ยเท่ากับ Black Swan เป๊ะเลยนะ 3.2 ล้าน แต่ว่าใช้เวลานานกว่านะก็คือ 9 เดือน นั่นคือปรมาจารย์ดาบแห่งเหลาฟู Jingliu นั่นเองนะครับ ท่านอาจารย์ของเรานะครับ เป็นตัวละครหญิงอีกตัวหนึ่งที่สวยอันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้ แต่ว่าในตาอาจจะดูเยือกเย็นสักเล็กน้อยนะครับ สงบสุดๆนะฮะเย็นน้ำแข็งมากๆนะคือถ้าเรื่องความเท่เนี่ยโอ้โหกินขาดแบบเพลงดาบ หน้าตาพระจันทร์น้ำแข็งเป็นเสี้ยวจันทร์อย่างเงี้ยนะสเกลพลังในเนื้อเรื่องเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใครฝีมือการต่อสู้สูงมากๆ ใน gameplay เนี่ยก็เป็นตัว damage ธาตุน้ำแข็งที่ดีสุดในเกมตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะครับมอนหมู่มอนเดียวเนี่ยเจ๊อาจารย์ได้หมด ก็เป็นเหตุผลทำให้ยอดดู PV ของ Jingliu นั้นอยู่ที่ 3.2 ล้านวิวนะครับจริงก็คือถือว่าช้ากับ Black Swan นะแต่ก็ไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับที่ 9 ครับผมก็คือน้อง Huohuo นั่นเองผู้พิพากษาฝึกหัดของ Ten Lords Commission สาวน้อยมนุษย์จิ้งจอกที่ถูกเฮลิโอบิเข้าสิงนะและเริ่มเดิมทีเนี่ยเธอดูเป็นเด็กสาวที่มีนิสัยขี้ขลาดนะแล้วก็ดูอ่อนแอกลัวเหตุการณ์ประหลาดทุกประเภท อันดับนี้เนี่ยค่อนข้างผิดคาดเหมือนกันนะไม่นึกว่าคนจะชอบ PV น้อง Huohuo เยอะขนาดนี้ แต่ฝีมือของน้องเนี่ยจริงๆไม่ธรรมดาเลยนะ PV เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆคือมีทั้งความน่ากลัวและน่ารักของน้อง Huohuo มีเอฟเฟกต์แสงสีและเพลงประกอบที่เป็นเอกลักษณ์มากๆก็ไม่แปลกใจที่คนจะดู rerun ซ้ำบ่อยจนมียอดวิวไปสูงถึง 3.4 ล้านวิวในเวลา 8 เดือนนะ เร็วกว่า Jingliu ด้วยซ้ำนะตัวนี้นะ มาถึงเกือบครึ่งทางแล้วครับเราไปกันต่อที่อันดับที่ 8 นะครับตัวนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเดาอันดับผิดกันเยอะแน่ๆไม่คิดว่าตัวนี้เนี่ยจะอยู่อันดับที่เท่านี้นะครับคือเอาจริงคิดว่าจะเยอะกว่านี้นั่นคือ Acheron นั่นเองนะครับเป็นหนึ่งในตัวละครยอดนิยมของเกมนี้นะทั้งสเกลพลังในเกมสูงมากๆสเกลพลังใน gameplay เนี่ยก็สูงมากเช่นกันเป็นตัว DPS ระดับ top meta ตั้งแต่เข้าเกมครั้งแรกเลยปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังคงเก่งคงโกงเหมือนเดิมและตามเนื้อเรื่องในเกมก็คือเป็น Emanator คงลบล้างแบบจริงจังที่สเกลพลังสูงมากๆหนึ่งในคนที่สูงที่สุดในเกมตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ PV Trailer เนี่ยก็เป็นการโชว์ความเทพของ Acheron ในด้านการต่อสู้แล้วเราก็จะเห็นหมู่แก๊ง Salon Hunter เนี่ยเป็นเหมือนร่างจำลองเข้ามาสู้กับ Acheron ด้วยนะครับแต่ก็จะเป็นเพราะ Acheron เนี่ยได้โชว์พลังไปเยอะมากแล้วแล้วก็มี cutscene หลายๆ cutscene ในเนื้อเรื่องหลักคือไม่ต้องดู trailer ก็เห็นความเทพ Acheron อยู่แล้วนะก็เลยอาจจะทำให้ยอดวิวเนี่ยไม่ได้พุ่งเท่าตัวอันดับที่มันเยอะกว่านี้นะก็ทำให้วิวไปได้ถึง 3.8 ล้านวิวในเวลา 4 เดือนนะซึ่งก็ไม่น้อยเลยนะคือแน่นอนนะตัวละครที่มีต้นแบบมาจาก Raiden Mei เนี่ยคือนิยมทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ทีนี้อันดับที่ 7 ตัวละครนี้เนี่ยจะมีความได้เปรียบตัวอื่นนิดหน่อยเนื่องจากเป็นตัว limited ตัวแรกในเกมนั่นเองก็คือเซเล่นั่นเองนะฮะก็คือจะมีความได้เปรียบเพราะว่ามันออกมาแล้วเป็นปีแล้วนะครับในช่วงเกมเปิดใหม่ๆจำได้เลยใครมีเซเล่นะโอ้โห ID คุณเจ๋งคือค่อนข้างขี้โกงช่วงนั้นนะแต่ช่วงนี้เนี่ยก็นั่นแหละตามกาลเวลาของเกมแนวนี้นะคนใช้ลดลงมากๆก็นั่นแหละก็เลยตก meta ไปแต่ความเท่ใน PV นั้นไม่แพ้ใครแน่นอนแถมคอนเซ็ปต์ตัวละครเนี่ยที่โอ้โหเป็นความว่องไวชอบถือเคียวอย่างเงี้ยมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ขายได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับและตัวละครนี้เนี่ยก็มีต้นแบบมาจากชื่อตัวละครเหมือนกันคือเซเล่ใน Honkai Impact Third ด้วยก็เลยทำให้คลิป trailer นี้ ทำยอดวิวไปถึง 3.9 ล้านวิวเลยทีเดียวนะครับแต่ว่านั่นแหละก็คือใช้เวลา 1 ปีนะครับ อันดับที่ 6 นี่เลยเราเข้าสู่โซนที่เริ่มจะยอดวิวเยอะจริงจังแล้ว ตัวนี้เนี่ยหลายคนน่าจะคาดไม่ถึงเหมือนกัน อันดับที่ 6 ก็คือโทปาสนั่นเองนะที่มาคู่กับหมูอวกาศนัมบี้นะฮะเจ้าหน้าที่ระดับสูงของแผนกกลยุทธ์การลงทุน ภายใต้สังกัด IPC นะเช่นเดียวกับเจเจนะอันดับที่ 15 นะครับตัวละครนี้เนี่ยหลายคนชื่นชอบนะไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ตัวละครนิสัยเสื้อผ้าหน้าผม แต่จำได้ตอนที่โทปาสออกมาในเนื้อเรื่องใหม่ๆเนี่ยบางคนก็บอกว่าหน้าเลือดกับดาวเบลบอกไปนิดหนึ่งนะและทีนี้ใน PV นี้เนี่ยโทปาสก็รับบทเป็นคนตามทวงหนี้โดยเฉพาะฉากไปทวงหนี้กับเฮอร์ต้าคือฮามากๆ แล้วความสามารถในเกมเนี่ยก็เก่งด้วยเพราะโทปาสตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแบกหลักของทีมโจมตีต่อเนื่องเลย คือขาดไม่ได้เลยนะครับอารมณ์เหมือน Kafka ทีมดอทเลย ซึ่งอนาคตเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปนะ ด้วยความสวยความเท่ใน PV ด้วยเนื้อเรื่องและความเก่งในทีมเฉพาะทางทำให้โทปาสและนัมบี้นะกวาดยอดวิวไปถึง 4.7 ล้านวิว ในเพียงเวลา 9 เดือนนะนี่พุ่งขึ้นมาจากอันดับ 7 พอสมควรเลยนะฮะ มาถึง top 5 ของเราแล้วนะครับจะทายกันได้ไหมว่า top 5 ของเราเนี่ยเหลือตัวอะไรบ้างนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกให้เวลา 3 วินะฮะ1 2 3 3 วิเร็วมาก มาถึงอันดับที่ 5 ของเราเลยดีกว่า นั่นคือ Silver Wolf นั่นเองนะตัวละครที่มีกิมมิคอันโดดเด่นนะฮะ คือในเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นหนึ่งในนักล่าเซรลอนที่ดูเหมือนนะดูเหมือนจะเป็นเหมือนสาย support หลังบ้านมากกว่านะเป็นแฮกเกอร์ที่มีนิสัยติดเกมมากๆ และในเกมเนี่ยก็เป็นตัวละครลบล้าง สายแปะ debuff ที่ดีมากๆ อีกหนึ่งตัวในเกมเลย เป็นตัวละครตัวแรกในเกมที่สามารถเพิ่มจุดอ่อนศัตรูได้นะครับ ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยจะมีตัวเพิ่มจุดอ่อนตัวใหม่ๆมาก็ตาม แต่ว่า Silver Wolf เนี่ยเป็นต้นตำรับเลยของทีมโมโนคอนตัมด้วยนะ และใน PV เนี่ยก็มีการล้อเกมพี่อย่าง Honkai Impact ด้วย ก็ได้เป็นเหตุผลหนึ่งทำให้คนชื่นชอบตัวคลิป trailer อันนี้นะครับ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ character Silver Wolf เนี่ยมีต้นแบบนะครับมาจากโบรเนียในเกม Honkai Impact ด้วยนะ เช่นเดียวกับเซเล่อาคารอนคือเหมือนเป็นตัวละครที่คนรู้ว่าตัวเนี้ยคือเป็นโบรเนียอีกร่างอวตารหนึ่งนะฮะ ก็เลยทำให้ Silver Wolf เนี่ยสามารถทำยอดวิวไปได้ถึง 6.7 ล้านวิวเลยทีเดียวนะครับในเวลาประมาณ 1 ปีนะมาหลังเซเล่แป๊บหนึ่ง อันดับที่ 4 4 4 นะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างใหม่ที่ต้องบอกว่ายอดวิวเนี่ยพุ่งเร็วสุดเลยก็ว่าได้นะครับ เทียบกับอย่างเช่น Firefly เนี่ยเดือนเดียวยอดวิว 2.3 ล้าน ยังไม่พุ่งเยอะเท่าตัวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Robin นั่นเองนะครับ นักร้องเสียงใสในเพนคอนี่ถึงบทบาทในเนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่มากแต่ว่าจังหวะที่สู้บอสเนี่ยคือเท่จริงนะจังหวะที่มีแบบ cutscene ตัดแล้วก็เพลงมาโอ้โหสุดมาก และนอกเกมเนี่ยก็เด่นมากด้วยสำหรับ Robin เพราะว่าดูเหมือนทาง HoYoverse จะให้เป็นนักร้องแบบจริงจังประจำเกมนี้เลยนะมีเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะ เป็นตัว buff ตัวหนึ่งที่ดีมากๆในเกมนะสำหรับสายโจมตีต่อเนื่องนี่เป็นตัว buff หลักเลยก็ว่าได้ ยิ่งตีบ่อยเท่าไหร่ ยิ่งคุ้มยิ่งได้ damage แล้วตัว PV Trailer เนี่ย ดีกรีนักร้องประจำเกมเนี่ยก็ไม่เหมือนใครก็คือตัว PV Trailer เนี่ยเหมือนออกมาเป็น MV เพลงเลยนะครับเพลงประจำตัวน้อง Robin เลยอะที่สำคัญเพลงเพราะด้วย ก็ไม่แปลกใจเลยที่มันมีความเป็นเพลง MV อะ ที่ยอดวิวจะพุ่งขึ้นเร็วขนาดนี้นะครับ Robin เนี่ยทำให้วิวไปถึง7ล้านวิวเลยนะภายในเวลาแค่2เดือนเท่านั้นไม่ธรรมดาจริงๆนะจริงๆถ้าเอาความเร็วมาหารด้วยเนี่ยอันนี้คือ Robin เนี่ยสามารถติดเป็นอันดับ1ได้เลยนะครับ แต่เราคิดยอดวิวรวมเราให้เครดิตเวลาที่ผ่านมานานด้วยเพราะฉะนั้นเรายังมีอีก3อันดับบนนี้อยู่นะมาดูกันดีกว่าว่า top 3ของคลิปนี้จะเป็นตัวไหนนะ เปิดมาตัวแรกอันดับที่3ก็คือ Kafka นั่นเองนะเป็นหนึ่งในตัวละครที่คนอวยเยอะมากด้วยความสวยความเท่ความเป็นแม่ทั้งในเนื้อเรื่องและใน PV ซึ่งถ้าพูดถึง PV ของ Kafka เนี่ยจะมีความเด่นมากในเรื่องของเพลงและธีมนะคือเพลงเนี่ยจะบรรเลงเป็นเพลงคลาสสิกแล้วก็ Kafka เนี่ยก็โอ้โหเป็นตัวละครที่มันมีความเป็นเสน่ห์มีความเหมือนกับสะกดจิตดึงดูดอย่างเงี้ยธีมม่วงๆของคุณแม่เนี่ย สุดยอดมากเลยนะเป็น PV หนึ่งที่ผมเองก็ดูมากกว่า1ครั้งนะเพราะว่าไอ้จังหวะเพลงกับจังหวะที่คุณแม่ไล่จัดการไอ้พวกแก๊ง IPC ด้วยปืนเนี่ยโอ้โหเด็ดมากและในด้าน gameplay เนี่ยก็เป็นถึงตัว key หลักของทีม DoT ที่เก่งมากๆคือขาดไม่ได้เลยนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ ทั้งเพลงเพราะทั้งสวยทั้งเท่ทั้งอะไรต่างๆที่ว่ามาเนี่ยทำให้ยอดวิวของคุณแม่ Kafka มียอดวิวสูงถึง10ล้านวิวนะครับเป็น10ล้านวิวแรกในคลิปนี้เลยนะที่เป็นยอดวิว2หลักนะแต่แน่นอนเวลาเนี่ยก็ผ่านมานานหน่อยแล้วก็คือ11เดือนนั่นเองนะ แต่ทีนี้อันดับที่2ครับพุ่งหนักกว่าคุณแม่ Kafka อีก นั่นก็คือ PV ของ Sparkle นั่นเองนะหนึ่งในสมาชิกของแก๊ง Mask Fool นะที่ทำอะไรหลายๆอย่างสุ่มๆยากจะคาดเดา เป็นปรมาจารย์การแสดงละครสุดอันตรายและปลอมตัวเปลี่ยนตัวตนเป็นใครก็ได้ด้วยนะ ซึ่ง Sparkle เนี่ยก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่อยู่อันดับสูงแต่ไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้เหมือนกันนะเพราะ PV ของ Sparkle เนี่ยสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆก็คือเพลงนั่นเองนะคือ PV เพลงดังปุ๊บเนี่ยเป็นธีมประจำตัวที่มันโอ้โหกลิ่นแบบมันชัดเกินอ่ะเอกลักษณ์สุดๆคือรู้เลยว่าเป็นตัวไหนนะแล้วไอ้เพลงเนี่ยก็มีปรากฏขึ้นมาช่วงเนื้อเรื่องเกมหลักช่วงที่เป็นช่วงของ Sparkle ใน patch ที่เป็น patch จบ Penacony ด้วยนะคือเป็นตัวละครที่ออกมาได้แบบอาจจะ airtime ไม่เยอะแต่เด่นอ่ะคือจะดีจะร้ายคาดเดาอะไรไม่ได้เลยมีความกวนประสาทปากแซบแต่ล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องให้เครดิตน้อง Sparkle พอสมควรเพราะเหมือนเป็น ตัวอวยนะตัวชงนะให้ตัวหลักของเราเนี่ยมี moment น่ารักน่ารักกับ Firefly นั่นเองนะแต่เพลงนี่ของจริงนะถ้าพูดถึงเพลงใน trailer ของ Star Rail ทั้งหมดอ่ะคือของ Sparkle เนี่ยมันชัดจริงๆแล้วมันเจ๋งมากเลยนะ แทบฟังครั้งเดียวเนี่ยน่าจะจำเมโลดี้ได้เลยอ่ะก็ไม่แปลกใจที่ทำให้ PV ของ Sparkle เนี่ยทำยอดวิวไปถึง17ล้านวิวนะภายในระยะเวลาเพียง5เดือนเท่านั้นนะครับค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะครับเนี่ย แต่สุดท้ายครับเรามีแชมป์ของเรานะครับที่ยอดวิวเยอะมากถึงแม้จะอยู่มานานกว่า Sparkle ก็ตามนะครับ ผมบอกยอดวิวก่อนละกันเนาะ Sparkle เนี่ย17 ล้านใช่ไหมแต่ตัวนี้ครับยอดวิว trailer ของเขาเนี่ยไปถึง 24 ล้านนะครับผมเยอะมากนะฮะ ให้ทายอีกทีนึงว่าจะเป็นตัวอะไรเหลือตัวไหน TikTok ใครทายถูกนะฮะเก่งมากนะเฉลยนะก็คือ Bailu นั่นเองนะโอ้โหคุณหมอตัวน้อยนะท่านมังกรผู้เยียวยาแห่งเมืองเซียนโจเหลาฟูนะตัวนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าหลายคนน่าจะผิดคาดนะ <laughs> คุณจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมน้อง Bailu เนี่ยถึงมียอดวิวสูงขนาดนี้นะบอกเลยว่า Bailu เนี่ยคลิป trailer ของ Bailu เนี่ยมียอดวิวสูงที่สุดในช่องของ Honkai Star Rail เลยนะทิ้งห่างทุกตัวละครแบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียวส่วนนึงเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะความน่ารักของน้องด้วยแล้วก็ตัวละครนี้เนี่ยก็มาตั้งแต่เกมเปิดแต่เหตุผลหลักๆเลยนะที่เป็นเฉพาะตัวของคลิปนี้สุดๆเลยก็คือคิดว่าทางเกมน่าจะทำการยิง ad โฆษณาหนักอยู่นะ <laughs> อันนี้คือเหตุผลที่แท้จริงนะในช่วงที่เกมเปิดใหม่ๆนะโอ้โห ad Bailu ยิงรัวๆนะยิงเป็น trailer ตัวละครนี้นะ ก็ตัวละครตัวอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีงบใส่เสริมนะแต่ว่าน้อง Bailu เนี่ยมีพลังเงินเข้าช่วยนะเอางบอัด ad เข้าไป ก็เลยทำให้ Bailu ครับเป็นตัวละครหญิงที่มียอดวิวสูงสุดใน Honkai Star Rail และในคลิปนี้นะฮะ ที่บอกไปแล้วว่ามาถึง 24 ล้านวิวนั่นเองนะฮะเอาแชมป์ไปเลยเย้ถึงแม้จะใช้เงินซื้อตำแหน่งก็ตามเอาไปเลย อันนี้แหละก็คือ 15 อันดับตัวละครหญิงที่มียอดวิวสูงที่สุดในคลิป trailer ของเขาในเกม Honkai Star Rail นะครับตัวไหนตามคาดผิดคาดเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับโดยรวมๆสำหรับ lakoi เองก็ผิดคาดหลายตัวนะแต่ว่าอย่างของ Sparkle Robin อย่างเงี้ยก็โอเคก็เชื่อว่าอันดับเยอะแน่ๆนะแต่อย่าง Firefly นี่ก็ดูพุ่งน้อยไปนิดนึงนะเอาจริง trailer Firefly นี่ก็ดีมากๆเหมือนกันนะแต่คิดว่ายอดวิวน่าจะเยอะกว่านี้เดี๋ยวมาดูว่าสัก Firefly ผ่านไปสัก9เดือน10 เดือนเนี่ยจะเท่ากับ Kafka หรือเปล่านะฮะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาจนจบจนถึงตอนนี้นะครับอยากเห็น topic ไหนอีกนะครับก็สังเกตว่า topic ของเราเนี่ยมีทั้งมีสาระมีทั้งไร้สาระนิดนึงเนี่ยเราก็จัดให้ได้หมดนะครับของเกม Genshin Star Rail แล้วก็ Zenless Zone Zero ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้lakoi ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย